จบไปแล้วครับกับมวยไอดอลครับจาก FIGHTCLUB THAILAND ครับวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการครบรอบ หก ปี FIGHTCLUB THAILAND ด้วยนะฮะมีมวยคู่พิเศษ ระหว่างต๊ะยมทูตไอดอลสายคุกกับเหยินโจ๊กเกอร์นะฮะนักมวยคอสเพย์ชื่อดัง ก็ไปต่อยกันที่อยุธยาเลยนะวันนี้เริ่มตั้งแต่ประมาณ ห้าโมงเย็นซึ่งคู่ของเหยินโจ๊กเกอร์กับต๊ะยมทูตเนี่ยซึ่งเรียกว่าเป็นคู่เด็ดเนี่ย ชกกันคู่สุดท้ายเลยนะฮะก็ชกเมื่อเวลาประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาชกกันหนึ่งยกสามนาที วันนี้ครับทั้งคู่เนี่ยก็เตรียมตัวกันมาหลายสัปดาห์ครับเพื่อที่จะมาโชว์ฝีไม้ลายมือในอีเวนต์วันนี้นะฮะ ผลที่ออกมา ผมจะเล่าอย่างนี้นะฮะเริ่มมาเนี่ย ทั้งคู่เนี่ยบุกเข้าใส่กันเลยเพราะว่ามันแค่ยกเดียวไงมีการ ออกหมัดออกเข่าออกก้านคอเนี่ย ใส่กันพอๆกันนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยตะโดนเยอะนะฮะแต่ว่าดูเหมือนเหนียวครับดูเหมือนแบบไม่ค่อยออกอาการนะฮะยังแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อได้แต่ว่า ด้วยความที่เหยินโจ๊กเกอร์เนี่ยเขาน่าจะฟิตซ้อมมาดีกว่าแล้วก็มีสภาพความฟิตที่ดีกว่านะฮะก็เลยยืนระยะได้นานกว่าในขณะที่ช่วงท้ายๆยกเนี่ยตะเนี่ยเริ่มหอบแล้วก็หายใจไม่ทันแล้วนะฮะเป็นเหยินโจ๊กเกอร์เองเนี่ยที่ พยายามเข้าไปป่วนเข้าไปเตะเข้าไปต่อยสุดท้ายเนี่ยก็เป็นการ กอดกันซะมากกว่าแล้วก็กรรมการเนี่ยเช็คแล้วนะฮะว่าตะไม่ไหวแล้วหายใจไม่ทันก็ต้องยุติการชกนะครับแล้วก็อย่างที่หลายๆคนได้ชมครับเป็นเหยินโจ๊กเกอร์ครับที่ชนะในการดวลแมตช์นี้ก็ได้รู้ไปแล้วกับบทสรุปของมวยไอดอลต๊ะยมทูตกับเหยินโจ๊กเกอร์นะฮะใครที่อยากจะดู คลิปไฮไลท์ เต็มไฮไลท์เต็มนะก็ไปที่ช่องของ Facebook Fight Club Thailand กับ เอ็น เจ Fight Club อยุธยานะเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ครับก็คิดเห็นยังไงกับมวยคู่นี้ใครที่ได้ดู มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกด้วยครับนี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กดแชร์ กดไลค์ เซ็กซี่ด้วย เออ เออเออ วู้
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง